I got game ตึดึงตึดึง กองกำลังทหารเกณฑ์กองกำลังทหารค่ายทหาร พวกเขาจะช่วยคุณปกป้องดินแดนอ่ะกองกำลังทหารจะประจำการอยู่ใกล้ๆค่ายทหารหลังจากต่อสู้ทหารจะยังมีชีวิตอยู่จะกลับคืนสู่ฐานของคุณอ่ะว่าไปครับ อะไรครับเนี่ย อ่ะคลิกตามครับผม จ้างครับ จ้างผู้ใด โอ้คือนานแท้ ตั้งสิบเอ็ดเลย นี่เราต้องรอกันขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย อ่ะสวัสดีครับก็พบกับเฮียนะครับกับช่อง bmb ballardmobi นะครับตอนนี้เราอยู่กับเกมศึกชิงปราสาทนะครับปราสาทอะไร ไปแล้วครับหนึ่งตัวครับ อะไรครับเนี่ย อ่ะทำให้เสร็จเดี๋ยวนี้เลยครับ ท้าทายในด่าน dungeon เมื่อรับทรัพยากรและเพิ่มค่าไม้ของคุณแล้วอัปเกรดฮีโร่ด้วยดาวและทำการจ้างฮีโร่ที่แข็งแกร่งขึ้น อ้าวครับ อะไรครับเนี่ย dungeon หนึ่งครับก็ไปเลยครับโจมตีครับ งงครับเอาไปแล้ว นี่เนี่ยนี่แน่นี่แน่โอ้ยพอกดหลายตัวครับมันก็มาครับบุกบ้านชาวบ้านครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่ครับเราเอาได้อีกกี่ตัวครับเนี่ยหนึ่งตัวอ้าว ครบแล้วครับ <laughs> แล้วมีตัวเดียวแล้วพังบ้านเขา โอ้ คือเก่งเทล่า เอาครับตรงนี้มี max นะครับเป็น max เงิน สามหมื่น นะครับและ mana สามหมื่น นะครับ สร้างและอัปเกรดอาคารเพื่อฐานที่แข็งแกร่งพร้อมกับรับมือกับศัตรูวางกลยุทธ์ของฐานและค่ายทหารให้ดีเพื่อเพิ่มศักยภาพของฐานของคุณ มีใครมาตีป่าวะเนี่ย อ่านะครับ นี่ มีฮีโร่ด้วย อ่าเพิ่ม max mana ครับมีมีบ้าน เพิ่มระดับเงินดีกว่าครับนี่ใช้ mana หนึ่งพันเอาจริงจังเลย อุ้ยฟรีด้วยนี่เสร็จเลย เราต้องเน้นเงินครับ เหมือนเล่น Red Alert สมัยตอนเฮียยังแบบ เป็นเด็กอยู่นะฮะ <laughs> ฟรีด้วย อัปเกรด อัปเกรดอัปเกรดเสียสองเม็ดครับโอ้ยมีตั้งเยอะครับ เพิ่มเลยเพิ่มเลยจำเป็นต้องมีสาม town hall นะครับแล้ว town hall town hall เดี๋ยวก่อน มีเพิ่มระดับแล้วเนี่ยนี่ค่ายทหารของเราครับ เราสร้างฐานได้ไหม ใช้เงินครับค่ายทหาร สร้างให้ดีครับสร้างให้ดี อ้าวฟรีด้วยอัพไปเลยครับ การต่อสู้ฮะต้องดูก่อนนะฮะ เอาชิงปราสาท ชิงปราสาทใครครับเนี่ยใครวิ่งเข้าบ้านเข้าเมืองครับใครคืออะไรครับ ชิงปราสาทใครครับ อ้าว อุ้ย นี่นี่นี่อ่า เอาชิงปราสาทครับได้อีกสี่ตัวฮะเอาหมดแล้วเอาไป ตู้ เอาชิงบ้านครับชิงบ้านเอาเงินมาเงินมาสูบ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 เงินสูบเงินสูบเงิน ทำลายเร็วเข้า นี่แน่นี่แน่ โอ้ นี่คือบ่ออะไรครับเนี่ย <coughs> บ่อพิษเหรอ <coughs> ต้องทำลายภายในสองนาทีด้วยนะครับ Victory อ้าวได้ของครับรับของขวัญครับ มีประจำวันด้วยนี่รับอะไรครับรับให้หมดฮะอย่าให้เหลือครับ เอามาสิ ต้องสร้างคลังสินค้าก่อนนะฮะถึงจะได้ หวักนี่ไงครับรางวัลอ้าว ไม่ได้ด้วย <laughs> เอ้า แล้วสร้างมอนตรงไหนเนี่ย เอาไปดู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 อ่ะหลังนี้ครับเพิ่มระดับฮะไม่ใช่แล้วครับนี่ก็เพิ่มระดับการฝึกฝนนี่ไง เรามีผู้พิทักษ์นะครับหนึ่งตนนะครับฝึกฝนผู้พิทักษ์นะครับตรงนี้ ใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย คุณต้อง ฝึกฝนผู้พิทักษ์ของคุณให้มีระดับสองก่อนนะฮะ อ่าอยู่ไหนอยู่ไหน มาระดับสองกันครับ ปิ๊งปอง ฟรีครับระดับสองแล้ว ระดับสองเราก็ได้นักล่านะฮะ นักล่าของเราซื้อเลยครับ อัปเกรดไหม back ก่อน back ก่อน เราต้องดูครับอุ้ย ฟิโลแมนเซอร์นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเอ่อพื้นที่สองนะครับฝึกฝนนักล่าของคุณให้มีระดับสองก่อนนะฮะ ปีครับจัดไปครับเอาฟิโลแมนเซอร์มานะครับ เป็นสายอะไรเนี่ย magic บ้าเนี่ยดูท่าสิครับ skill มีอะไรนี่สร้างความเสียหาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับ light armor นะครับสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับเกราะกลางสร้างความ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเกราะหนา และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ เอ่ออะไรอะสิ่งปลูกสร้างนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ Heroic Armor คืออะไรครับ น่าจะเป็นเอ่อเกราะแสงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับเล่นหมดแล้ว ได้สามตัว คุณมีระดับห้านี่ครับ ถ้าระดับห้าเราก็จะได้ตัวที่เก่งขึ้นนะครับนี่มีอะไรครับเนี่ยมีกิฟฟินนะครับ โอ้ยยังดูไม่เสร็จเลย มีกิฟฟินมีมังกรนะครับจิ้งจกนะครับเทพธิดามังกร <laughs> ก็ช่างกล้าเป็นเทพธิดานะครับ ส่วนนักล่านี่ครับก็จะมีนี่เลยเซนทอร์นะครับน่าจะเป็นสายฮิวหรือเปล่า เราจะดู skill เขาได้ตรงไหนครับ โจมตีนะครับ ไม่ใช่สาย heal นะฮะ ตัวนี้ละเออ ตัวนี้ก็เป็นสายโจมตีนะครับ เป็นสายโจมตีไกล นะครับ ใครเลือก ใครชอบตรงไหนนะครับ ก็อัปเกรดตัวนั้นนะครับ ให้ได้หลายดาวนะครับ ห้าดาวขึ้นไปก็จะได้พวกนี้นะครับ แล้วก็ฝึกฝนตัวนี้ ห้าดาวก็จะได้ตัวนี้นะครับผม อ่ะ เมื่อรู้ถึงการฝึกฝนแล้วนะครับ เราก็ นี่เพิ่ม เอช พี อัพฟรีครับ ทุกอย่างต้องฟรีหมดฮะ คลังทรัพยากรบวก สามพัน นะครับ การผลิตบวกอีกร้อยหนึ่ง เอช พี บวก ห้าร้อย นะครับ อัปเกรดไปเลยครับ ใครชอบเล่น Red Alert นะครับ พลาดได้อย่างไรนะครับ เกมนี้พลาดบ่ได้นะครับ ค่ายทหารนะครับ นี่เพิ่ม เอช พี ถึง หนึ่งพัน นะครับ พื้นที่ว่างเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ เรียก เอ่อ monster ของเรานะครับ monster <laughs> ต้องเรียกว่าเหล่าทหารของเรานะครับ ออกมาได้เยอะขึ้น แล้วนี่อะไรเนี่ย เจ้าเป็นเจ้าของ troop ถึงสองประเภทแล้วก็ได้ไปเลย สิบห้า เม็ดเนาะ ร้านค้าครับผมทรัพยากรซื้ออะไรได้บ้างเอ่ย หมอซื้อเพิ่มได้ด้วยเหรอฮะ เอาซื้อเพิ่มครับ สร้างครับผม นี่แน่สร้างสวยไหมเนี่ยเฮีย ฮะคุณจะยกเลิกการอัปเกรด no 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 ไม่ยกเลิก อ๋อ มันยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ นี่เก็บเงินได้อีก ไปดูกันครับ สร้างอะไรได้อีกครับ ทรัพยากรนี้สร้างแล้วมาหน้านะครับ เอาอีก อยู่ข้างๆกันครับ สร้างเสร็จฟรีทุกอย่างฟรีเก็บเลยครับ เก็บครับ นี่นี่นี่เห็นไหมตรงนี้ยังไม่เต็มนะฮะ ดูการสร้างอะไรอีกฮะ การป้องกันครับ หอคอยสังเกตก่อน ใช้เงินสองร้อย อย่าอย่าเราต้องมีหอคอยไว้ครับ กั้นเมืองของเราฮะ นี่แน่ เสร็จสิ้นเลยไหมฟรีฟรีทุกตอนนี้ฟรีอยู่ เดี๋ยวก็เพิ่มระดับซะเลย ไปดูครับ หอคอยกากๆมันจะไปโอกาสตกแต่งครับ อย่าพึ่งครับตอนนี้ การโจมตีครับ อัปเกรด town hall เพื่อ town hall คือ town hall นี่ครับ ระดับหนึ่งอยู่เราต้องอัปเกรดครับผมเพื่อสร้างอันอื่นนะฮะ ฟรีครับตาย ไอ้นะ อีกไหมอีกเลย เสียก็เสียสิเฮ้ยมีเยอะอ่ะ นี่ครับ town hall ระดับสี่แล้วนะครับ เป็นไงครับ สารพัดสารพันจะได้เงินคืนครับเห็นไหมฮะ นี้ได้ยัง เอามา ไม่ได้ <laughs> เฮ้ยมีอะไรสร้างอีกแล้ว สร้างอีกแล้ว เราอัปเกรดดีกว่านะฮะเฮียว่า อันไหนที่อัปเกรดด้วยเอ่อ นี่อันไหนที่อัปเกรดด้วยมาน่าครับอัพไปครับ เพราะว่า ตอนนี้ เงินเราหมดแล้วฮะเหลืออยู่แค่ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ตัวละครตอนนี้มีอยู่ด้วยกันถึงสองตัวนะฮะสามตัวนะครับ ป้าเดี๋ยวเราลองไปจัดการบ้านคนอื่นกันครับ ถึงไหนแล้วอ่ะ อ๋อต้องด่านนี้ครับโจมตีก่อนเลย ลุย อ้าวแล้วตัวที่สองอ่ะ อ้ายลุยเลย ตัวที่สองเฮียทำไมไม่ไม่ออกมาล่ะเออ ตู โอ้ อีธนูธนูเออไว้ เอ้ยผีออกไปเกิดเออเร็วๆฆ่ามันฆ่ามัน เอ้ย เกือบแล้วฮะ ด่านต่อไปนี้เฮียอาจจะไม่รอดนะครับเหลือไม่กี่ตัวเท่านั้นนะ มันจะมาตีบ้านเราหรือเปล่าเนี่ยบ้านเราก็ไม่ค่อยมีการป้องกันซะด้วย Victory ขอไปดูแป๊บหนึ่งครับว่าทำไมเราถึงมีตัวแค่โอ้ เจอแล้วครับ นี่เราต้องมาที่ค่ายทหารนะครับ แล้วก็มากดจ้างนะครับ นี่ จ้างครับจ้างฮะ อีนี่จ้างไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ เราต้องสร้างค่ายทหารตรงนี้สักนิดหนึ่งครับเพื่อ เพื่อความ เสถียรนะฮะเสถียรธรรมสถานนะฮะ ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเกิดมันมาตีแถวนี้ฮะ สิ้นสุดครับจ้างครับ งูด จ้างไปครับ ใครจะมาตีเราครับ แน่จริงมาเด้โอ้ย แน่จริงมาเด้มาเลยมาเลยมาเลย แคมป์คุณเต็ม <laughs> ไม่จริงเต็มแล้วเหรอ อ่ะไปลุยกันครับ แปลว่านี่เห็นไหมครับเนี่ยแคมป์เราก็จะมีนะครับสี่ตัวสี่ตัวที่จ้างอ๋อรู้แล้วฮะ ไปครับลุยครับ ลุยลุยครับ นี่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  โอ้ยไม่ได้ครับเราต้องอยู่ตรงนี้ครับเราค่อยเข้าไปฮะ โอ้ อ้าธนูธนูมันมาสู้กับเราโอ้ไม่จริงนะไม่ ได้ทำไมเฮียกากอย่างเงี้ย มันมีฮีโร่ด้วยโอ้ยบ้าขี้โกง เออเออ เออ แค่ด่านสามเราก็ไปไม่ได้แล้วนะ <laughs> เราต้องมาฝึกฝนครับทหารของเราให้เก่งนะครับ ตอนนี้แคมป์เราเป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้เงินทองก็ไม่ขึ้นเลยครับ เก็บครับเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน นี่นี่ใช้จนจะหมดแล้วฮะ โอ้ยเงินขึ้นน้อยมากครับอย่างนี้อย่างนี้คนมีเพชรก็มันก็ชนะดิ อู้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  ตะกี้ได้ยินเสียงอะไรป่ะฮะ มีคนมาตีเราเหรอ ใครมาตีวะ จ้างครับ อ๋อจะเคลื่อนย้ายทำไมเนี่ยเออ อ่ะ ก็เนี่ยแหละครับการศึกชิงปราสาทนะครับใครชอบนะครับแนวเอ่อ Red Alert นะครับแล้วก็ไปตีชาวบ้านเขานะครับมันจะมีตีสองอย่างครับคือเนี่ย ไปตีบ้านคนอื่นนะฮะ แล้วไม่เฮียมีตัวเดียวอ่ะ โอ้ตายแล้ว แปลว่าที่เราไปตีตะกี้นี่คือ ตัวเราได้ สิ้นชีพตักใสไปทั้งสิ้นนะครับจนเหลือแค่อย่างละตัวนะครับแล้วนี่บ้านใครเนี่ยน่าสงสารนะไม่มีใครชอบ <laughs> บ้านใครมีชื่อไหมเนี่ยโอ้ขอไว้อะไรแป๊บหนึ่งครับไม่มีมอน คอยป้องกันเลยเหรอฮะ ตีนี่ก่อนได้ไหมเนี่ยเลือกไม่ได้ด้วยครับ เรียบร้อย sorry นะ ที่ข้าจะต้องมาตีบ้านเจ้าน่ะ เจ้าละเลยการป้องกัน เจ้าไม่เล่นแล้วใช่ไหม เนี่ยนะครับใครที่สร้างบ้านไว้แล้วไม่คิด จะเล่นต่อนะครับป้องกันก็ต้อง เป็นอาหารให้กับเฮียนะครับ นี่ วิธีหาเงินง่ายครับก็คือต้องไปตีชาวบ้านเขานะฮะหรือว่าเราจะไปผ่านด่านก็ได้นะครับซึ่งมันจะมีให้เลือกสองอย่างนะครับก็คือหาเงินกับหามาน่านั่นเองนะฮะ อันนี้ด่านนี้จะเป็นการหาเงินอ้าวได้มาน่าด้วยไม่ใช่ละถ้าอย่างนั้นอ่ะ <coughs> ตีมาน่าได้มาน่าตีเงินได้เงินนะครับ ขึ้นเร็วมากวิธีนี้นี่เองเกมนี้คนเล่นเยอะนะครับเป็นล้านนะฮะไม่ใช่เล่นๆนะครับ มีเร่งสปีดไหมครับ ไม่มีนะฮะ จริงๆเราน่าจะมาเยอะกว่านี้นะครับ <laughs> นึกสภาพไม่ออกถ้าเราโดนตีจนแบบเราเนี่ยครับ ลาภนาศูนย์ขนาดนี้เนี่ย เราจะมีหน้าเอาอะไรมาสร้างบ้านเราคืนครับเนี่ย เราต้องเครียดแค้นครับมันต้องมีการบอกว่ามีใครมาตีเราครับเราต้องกลับไปแก้แค้นมันให้ได้ฮะ เรียบร้อยครับ Victory อ่า มาดูกันครับว่า ตอนนี้พื้นที่ว่างนะครับตายซะหมดนะครับเหลืออยู่ยี่สิบสี่นะครับซึ่งเราสามารถจ้างได้ยี่สิบสี่ตัวด้วยกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเพิ่มตรงนี้ก่อน ตรงนี้เหลือเยอะเลยฮะคืออะไรครับ อันนี้ได้อีก สร้างอย่างละหนึ่งนะครับได้ยี่สิบตัวนะครับ ออกมาค่ายเต็มแล้วฮะ นี้ได้ถึงยี่สิบสี่ตัวนะครับ แล้วเงินพอไหมเนี่ย อ่ะยี่สิบสี่ตัวครับ โอเค เต็มแล้วฮะ ไปลุยกันครับชาวบ้านครับ ลุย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 นี่แน่ลุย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 เราต้องอยู่ด้วยกันครับ เราต้อง รวมกันเราอยู่ครับแยกกันเราตายนะฮะเป็นไงฮะ <laughs> ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง ออกไปอ๋อ ลุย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 นี่หาเงินหาทองครับง่ายๆครับ พอเล่นเป็นก็เริ่มสนุกครับ โอ้โหดูครับเงินเงิน speed speed up สองหมื่นแล้วตุบตับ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 ตู นี่ครับได้เงินมาปุ๊บก็ต้องมาอัปเกรดบ้านทันทีครับ มูด เราต้องสร้างเพิ่มครับมากมายนะครับก็จะมีเนี่ยครับทรัพยากรนะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้าง เก็บเงินนะครับเก็บมาหน้าได้นะครับผม แล้วก็มีโจมตีนะครับก็จะเป็นค่ายทหารนะครับซึ่งตอนนี้เราต้องอัปเกรด town hall นะครับเพื่อสร้างค่ายได้อีกนะฮะซึ่งตอนนี้เราสร้างได้แค่สองนะครับ อันนี้ฮีโร่นี่เฮียก็ยังไม่ได้สร้างนะครับก็แปลว่าถ้าเกิดเราสร้างเนี่ยเราอาจจะได้ฮีโร่ขึ้นมานั่นเองนะครับ เราจะต้องมี ระดับหนึ่งฮีโร่ ultra นะครับก็แปลว่าเนี่ยเราจะต้องสร้างอันนี้ก่อนนะครับสองร้อยสี่สิบอะไรวะแค่นี้ไม่มีเงิน เดี๋ยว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  ไม่มีครับไม่เป็นไรครับเสียแค่นี้เดียวนะฮะ เสร็จไปเลยครับเราจะได้รู้ครับนี่จ้างฮีโร่ฮะ รับหนึ่งฮีโร่นะครับเมื่อเสียเพชรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดนะครับ โอ้ no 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 เราไม่ชอบฮีโร่ตัวนี้ครับรับสามฮีโร่ครับสี่ร้อยห้าสิบเม็ดนะครับจ้างด้วยหินดาบเขียว จ้างด้วยดาวครับดาวเรามีไหมอ่ะเดี๋ยวดูดิ ดาวเรามีพันแปดครับ จ้างครับจ้างด้วยดาวครับมาฮีโร่ เมือก คืออะไรวะ ขนาดเราเมือกอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยได้เมือก อะไรวะ อยู่ฮีโร่ครับ โอ้ยตอนนี้เรามีฮีโร่อยู่ด้วยกันสามตัวนะใช่ไหมฮะ น่ะตัวนี้ก็ค่อนเท่หน่อยอ่ะ ไปครับไปให้หมดครับ อ้าวไม่ใช่ครับเราเลือกให้มันแดกครับ เวละ เอาไม่เป็นไรครับ ยูออกมาดิ มันไม่ออกครับ ปลดล็อกที่หมื่นนะครับอ่า สร้างฮีโร่ด้วยดาวไปแล้วนะฮะก็มีหกร้อยครับตอนนี้มีห้าร้อยสร้างด้วยหินเขียวนะครับหินเขียวมีศูนย์นะครับ แล้วนี่คือฮีโร่เหรอครับ อ๋อนี่พิเศษนะฮะ ฮีโร่นะครับที่จะช่วยเราได้นะฮะ ในตำนานนะครับว้าว หินเขียวนี่หาจากไหนฮะ อ๋อตัดตกอยู่ใน dungeon ก็ได้นะครับเราก็ต้องไปเก็บที่ dungeon นะฮะ อ่ะ ว่าด้วยการสร้างฮีโร่แล้วเนี่ยตอนนี้เรามีหนึ่งฮีโร่นะครับซึ่งเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างจะ ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับ อ่ะไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะจบ การแคสเกมศึกชิงปราสาทนะครับ ใครชอบ Red Alert ป้องกันบ้านแล้วไปตีบ้านของชาวบ้านเขานะครับละลานชาวบ้านก็ต้องเกมนี้เลยฮะไปโจมตี ดูครับว่าความพ่ายแพ้ของเรานะฮะ ครั้งนี้จะไม่มีครับ นี่เป็นไงล่ะ เอาฮีโร่มันก่อนได้ไหมเนี่ยลุยฮีโร่มันก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยฮีโร่มันเจ้ยไปฆ่าฮีโร่ก่อนเจ้แล้วเอ้าโอ้ยจะตีมัน โอ้โอ้โอ้มันไม่ตีฮีโร่ก่อนครับมันยังไงครับเนี่ยโอ้มันที่แพ้บ้าเนี่ยอย่างรวดเร็วครับอย่างรวดเร็วโอ้ย นี่นี่เจ๋งเหรอนี่นี่ ฮีโร่เหรอ ฮีโร่มอยซินเดอร์เหรอ เรียบร้อยครับชนะเรียบร้อย อีกด่านหนึ่งไหมไหวปะ ลุย ลุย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  อุ้ยดูครับมีฮีโร่มีฮีโร่มันครับ นี่ เห็นไหมตัวนี้เก่งจริงด้วยครับถึกเป็นแท้งให้เราได้เลยอ่ะ โอ้เฮียเพิ่งเคยเล่นเกมแบบนี้ครับมันสนุกดีเหมือนกันครับเนี่ย มันจะสนุกกว่านี้ครับถ้าเรารู้ว่าเรามาตีบ้านใครนะครับ <laughs> เออเออ ใครมันซุ่มโจมตีเราเนี่ย วงงอด เอา มาโอ้โอ้โอ้ตายแล้วสนามไปเนี่ยไม่ไม่ไอ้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 โอ้ยเกือบ ดู เยี่ยม เราได้สูญเสียทหารเป็นอย่างมากนะครับ เนี่ยฮะสูญเสียทหารเป็นอย่างมากนะครับแต่ว่าเราก็ได้นะครับมาร์คมาหน้ามาพอสมควรนะครับเราก็มาสร้างนะครับ ตัวละครเราได้ป๊าบจบกันไปครับกับศึกชิงปราสาทนะครับ ไปครับก็ไปหาโหลดมาเล่นดูนะครับก็ไปตีชาวบ้านชาวช่องเขานะครับแล้วก็ปกป้องบ้านตัวเองให้ดีนะครับไม่งั้นก็ พอล่าพนาศูนย์ไปแล้วนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาบ้านเรากลับคืนมายังไงนะครับ ครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เฮียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ